Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับทำอะไรเนี่ย
<laughs> กวักมือ come on
เกลียดตอนทำไปครับมันแบบเนี่ยกวักมืออย่างเงี้ยมันตลกอะ
come on come on <laughs>
โอเควันนี้เราก็อยู่กันในโปรเจกต์อะไรนะพี่ขวัญ
ปุ่มหรรษาสุดฮาฝึกภาษาไทยสุดเฟิน
สุดพัน โอ้ย บ้าบอกันไม่ใหญ่แล้วนะครับคนที่เล่นโปรเจกต์นี้ไม่มักไม่สมประกอบกันสักคนเนี่ย ก็มีอยู่2คนนี่หว่า
<laughs>
โอเคฮะก็ไม่ต้องสงสัยว่าเราหาแบบมาจากไหนนะฮะไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> พี่เป็นคนหาไง พี่เป็นคนหา พี่เป็นคนหาไงเฮิม <chuckles>
โอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะจะได้เป็นการไม่เสียเวลานะเขาบอกว่าแบบนี้มันใหญ่มากนะมี5แมป
Oh my
โอ้โหใหญ่จริงว่ะ
god Stage 1 นะคะ
ใหญ่จริงว่ะ
เป็น Favorite Market นั่นเองนะคะ
โอ้ market ที่ฉันชอบมันมี5ด่านแสดงว่ามันต้องซ่อนแบบ
ใช่
คาดไม่ถึงแบบเข็มขัดสั้นอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้อะเขาว่ามันกว้าง มันน่าจะหาเจอยากอยู่อะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเราจะเริ่มจากรถก่อนเลยนะคะ
ปึ๊บ
รถของเรา
มันมืดอ่ะมันมืดอ่ะ
ใช่ มันมืด
เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะสตรอ โอ้
ที่รถไม่มีนะคะ เข้าไปข้างในเหรอ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ว่ะ
มันจะมีทางที่เข้าได้กับทางที่เข้าไม่ได้ดูดี
ส่องแป๊บส่องแป๊บเฮ้ยติด
ๆ <chuckles> ทำไมมันใหญ่ซะขนาดนี้เนี่ย จะหาเจอไหมอ่ะ
โอ้โหนี่ชะโงกหน้าดูเลย
<gasps> <chuckles>
ผมว่ามันไม่น่าจะอยู่ในนี้นะมันไม่เห็นจริงๆอ่ะ
บ้า
มันชะเง้อดูไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันติดหัวกระโดดไม่ได้นะครับ
อันนั้นมันไม่ให้กระโดดไง
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยคิดว่าปุ่มนี้ไม่ใช่
เอ๊ะ อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เขากดอะไรสักอย่างปุ่มมั้ง แต่ไม่ใช่ปุ่มเนี้ย
ไหนไหนไหนเต็งกลับไปกดดิ
ตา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 โอ้ เนี่ย
ไหนวะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
เธอลองกดนะเพราะเราได้ยินเสียงแถวๆเนี้ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ได้ยินจริงๆด้วย
ไม่มีอะไรหรอก
เราเจอแล้วเธอ
ฮะ
<laughs>
ทำไมทำตัวอย่างนี้อะไหน
เราให้แต้มนี้เราให้นี่ ห้องนี้แต่ห้องนี้เราเจอตั้งนานแล้วแหละเราเดินเข้ามาแล้ว
ไหนปุ่ม
นี่อยู่นี่นี่ไง
อ๋อ อ๋อ มันเปิดเหรอ
ทำไมเราไม่ไปอ่ะโอเคนี่ไงด่าน2แล้ว เอ้าก็ไม่ยากอย่างที่คิดนี่หว่า
นั่นดิ ด่าน 2นะคะ swimming pool ค่ะ
3 นาที2นาที แต้มได้ให้พี่ขวัญละกันเนาะ
ที่อาบน้ำ ที่อาบน้ำ
เฮ้ยห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไปห้องน้ำหญิงดีกว่า
locker room เรามาที่ล็อกเกอร์หญิง
เธอแล้วห้องน้ำมันเปิดไม่ได้ก็คือ
ก็คือมันไม่ได้อยู่ข้างในแน่นอน เพราะว่าเราก็จะเข้าไปไม่ได้
มันเป็นประตูเหล็กมันตีทะลุลอดช่องนี้ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ไม่ได้อยู่แล้ว
ข้างล่างนี่มีกล่อง มีหนังสือ ทิปอะไรอะ
นี่มันที่อาบน้ำนะคะ
ทิป
ที่อาบน้ำ อื้อหือ เธอมันมีแบบว่า swimming
อ๋อ
swimming swimming
อ๋อ พอจะเก็ตว่ะ
อะไรเหรอ
พอจะเก็ตว่าเราเจอคำใบ้ว่ะ
มันว่าไงเหรอ
ไม่บอก
ฮะ
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเธอไม่สนใจอีก
เราฟังไม่รู้เรื่องหรอก โอ๊ย มีบ่อน้ำออนเซ็น
เดี๋ยวดูคำใบ้ใหม่ดิ อืม อยู่สักที่นะ
ทำไมตัวเองมีแบบดูคำบงคำใบ้ด้วยอ่ะ
ก็เราไปเจอกล่องเอ้ยเจอกล่องที่มีหนังสือมา
อ๋อ อันนี้เป็นล็อกเกอร์ ห้องล็อกเกอร์
นี่มันต้องอยู่ในนี้แหละเธอมันมืดมากเลยนะ
อ่าฮะ ลองทำเซตศูนย์ดู
ไม่เห็นหรอกเราอยู่ในที่ร่มเธอ
แสดงว่ามันอยู่ในน้ำ ใช่ไหม เอ๊ะ แสดงว่าคำใบ้มันบอกว่าอยู่ในน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช
แน่เลย
่
แน่เลยเนี่ย โอเคไม่ยอมบอกเราเนี่ย ใช่เลย
เฮ้ยมันไม่อยู่ในนี้หรอ เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะมันมีอย่างนี้มันต้องมี something
แน่ เกลียดโอเคอ่ะ ว้าว
แล้ว KN ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างบนเหรอ
อยู่บนสไลเดอร์
ขึ้นไปได้ไงวะ
มันมีทางขึ้นอยู่นี่
เหรอ
เขามองไม่เห็นแล้วไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหม อ๋อ นี่คืออะไรเป็นรูเฉยๆใช่ไหม
ขึ้นน้ำใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ขึ้นน้ำ ขึ้นบันไดเอา <laughs>
แล้วขึ้นมาทางน้ำด้วย
โคตรแย
เอ่อว่ายน้ำเออเออเจ๊
โคตรแย่
เจ๊
<laughs> แล้วไง <laughs> อยู่ไหนอะ มืดแปดด้านค่ะตอนนี้คือมันมองไม่ค่อยเห็นด้วยมันมืดด้วยนะ
หาสมุดไปแล้วน่ะลองเปิดดูดิ
แล้ว
ได้ช่วยกันหา คือเราถอดคำแปลดีๆแล้วมันแปลว่า Twice Underwater เนี่ย มันแปลได้สองอย่างเว้ยถ้าเราเดานะ
อืม อือฮึ
นี่ตามมา จะเห็นตรงลู่ไหมตรงลู่อ่ะลู่มันจะมีป้ายเขียน1 2 3 4 5ถูกไหม
อ่า
แต่ว่าเราเดินกันในนี้แล้วมันไม่มีถูกไหมลู่ที่สองเนี่ยแล้วมันยังมีอีกอันหนึ่งที่มันเป็นคู่กันเว้ยก็คือนี่
ใช่ อ๋อ
อันเนี้ยมันเป็น
สไลเดอร์คู่
น้ำตกคู่กันอันเดียวในทั้งหมด
อือฮึ
ซึ่งเราว่ามันน่าจะเป็นไปได้เราต้องสำรวจแถวๆนี้เว้ย ซึ่งข้างบนอ่ะเรามุดหาแล้วแต่รอบๆเรายังไม่ได้หากันเลยนะเฮ้เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนสไลเดอร์
เอาเฮ้ยเราตกน้ำเอ้ยทำไมตรงนี้จมอ่ะ
สไลเดอร์ลงเกลือน
เฮ้ยเธอตรงนี้จม
แล้ว
เฮ้ยตรงนี้มันจมได้อันเดียวมันตกหลุมอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยนี่ปุ่มปะวะ เฮ้ยดังแก๊ก แต่มันไม่มีอะไรเลยเอ๊เดี๋ยวนะแต่มันมีสองคำใบ้แต่คำใบ้ที่สองมันแปลว่าลึกจาก แบบจากตื้นไปลึกอ่ะเอ้ยหรือว่ามันจะเหมือนอันที่แล้วด่านแรกอ่ะที่เธอเปิดอันนึงแล้วอีกอันนึงมันจะเปิดอ่ะ
ก็อาจจะใช่ก็ลองไปดู
ใช่ไหม ลองดูใต้น้ำดิ
ก็มองไม่เห็นน่ะ
ฮูราต้องลงไปใต้น้ำครับ มาถึงเจอเลย
ฮะ
<laughs> ลงมาถึงเจอเลยนี่เปิดอยู่อันหนึ่งนี่
ไหน
ลงมาดิ
อ๋อ
นี่ เห็นค่อยปะ ไหนวะ
ข้างใน
นี่นี่ นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปึ๊บอ้าวทำไมเต็งไป เรากดก่อนแต่เต็ง
เอามาแล้ว
เรากดอะแล้วเต็งก็จะโผล่ไปก่อนเว้ยแต่เราอะต้องกดอีกทีหนึ่ง
<laughs>
อันนี้มันจะมีหนังสืออีกไหมวะ
ไม่รู
เธอต้องเดินดีๆนะมันมีใยแมงมุมเลย
้
เฮ้ยเราว่ามันอาจจะซ่อนอยู่ตามใยแมงมุมเว้ยเพราะว่าใยแมงมุมปกติเราจะหลบใช่ปะ เราจะไม่สังเกต
ไม่หรอกมันอยู่ไม่ได้หรอก
อยู่หลังใยแมงมุมอีกทีหนึ่งไงที่มันเป็นบล็อกอะ
No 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 no
อันนี้เราเจอหัว skeleton โอ้ยติดเอ้ยเอ้ยเธอเราเจอรูเราเจอรู
โอ้ย รูเยิบ love you
เราลงนะ เราลงนะ
โอ้ยอือฮึ
มันสูงมากเลยอะเออ
อือฮึ
มีทางลับว่ะมันมีทางลับว่ะ
ตกลงไปตายนี่ฮา <chuckles>
มีสวิตช์เว้ย เฮ้ยอะไรเปิด
อ้าวงี้ก็หวานหมูดิ
มันเปิดข้างบนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเปิด
แต่เราได้ยิน
แต่เขาขึ้นไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ
เธอตามเรามาเหรอ
ไม่เขาลงมาอีกทางนึงไม่มีทางขึ้นน่ะ <laughs> โอเค
<laughs> เดี๋ยวขึ้นยังไงอะ
I'm so sorry โอ้ย
<laughs> เฮ้ยเธอเราว่ามันอยู่ในนี้แหละเนี่ยมันมี
มันไม่ใช่ เขาดูแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเลย
เหรอมันมีรูตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องเชื่อมกับตรงนู้น
มันกดไม่ได
เจ๋งขึ้นไปแล้วเหรอ้ ขี้โกงสัตว์อะ
<laughs>
ข้างล่างมันมีรูอยู่นี่เราจำทางไม่ได้อันนี้นี่รูนี้มันจะมีสวิตช์ให้สับอยู่อย่าไปสับอีกนะเฮ้ย เดี๋ยวมันปิด
แล้วเธอขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มันขึ้นมันเดินไปเรื่อยๆมันมีบันไดเนี่ยสุดทางมันเนี่ยอันนี้
อ๋อสุดทางจะมีบันได
เนี่ยมันปิดอันนี้มันเปิดปิดอันนี้จริงๆด้วย ใช่ใช่
ก็เข้าไปดูดิ
อันนี้แหละไออันนี้แหละแต่เราหาแค่สวิตช์มันไม่เจอแค่นั้นแหละ สวิตช์มันน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ไอ้บ้ามันบั๊ก
ฮะ
เนี่ยมันมีทางไป เธอ ลงมา มันต้องทุบทรายทิ้งอันหนึ่งไว้ไม่งั้นเดินเข้าไม่ได้นี่ตามค่อยมาอ๋อ
เด็ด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 โอ้โห
นี่ตอนแรกมันมีใช่ไหมต้องทุบเว้ยไม่งั้นไปไม่ได้ ปลาครัว เธอจะไปตรงนั้นทำไม <laughs> เฮ้ยปลากลัวแค่เนี้ยชิวๆบอกเลย
หรอชิวหรอ โอ้ยไม่น่าถอยหลังมาเกินเลยอ่ะ
ฮึบ ฮึบอ่าฮึบ
โอ้ย
อ่า ฮึบอ่าบอกแล้วว่าชิวโอ้ยติด
<laughs> ติดแต่ถึงแล้วก็น่าจะดีอยู่นะ
ทางลงนี
เขากระโดดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มี
้ เจอแล้วปุ่ม
อาหาร
ว้า ถึงแล้วเคนถือว่าเราได้คะแนนนะเพราะเราเจอแล้ว
ฮ่าเราก็แพ้ดิ
อะไรมันมี5ด่านไม่ใช่เหรอ
ก็อีกแต้มหนึ่งเราก็แพ้แล้ว
อีกอะไรนี่มันด่าน3
ก็ใช่ไงพูดถึงถ้าเธอหาได้อีกอันหนึ่งเราก็แพ้เรา
โดดดีๆ control แล้วโดดถึงเลยไม่ต้องถอยมาก แค่ control ก็ถึงแล้ว เนี่ยอันนั้นตรงเนี้ยง่าย
อึ๊บ ฮึบ
ไป โอ๊ยอุยตก <laughs> ทำโปรไปสอนคนอื่น
เย้ มาแล้
ใช่ไหมหาง่ายนะเราเดินไปมั่วๆถึงเลย
ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งหาก่อนนะ เฮ้ทางนี้มันน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วต้นนี้น่าจะสุด
อืม
จบกันแค่นี้
พี่ขวัญต้องหาคะแนนให้ได้นี้ไม่งั้นจบแน่นอน
ฮึบ
ต้องหาให้ได้ต้องหาให้ได้ ต้องหาให้ได้ต้องหาให้โดน
โอ้ยต้นไม้มันขึ้นได้หลายต้นมากคุณ
แน่นอนค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเท่าที่ผมสังเกตนะ ต้นที่มีเปอร์เซ็นต์มันมีอยู่ไม่กี่ต้นเว้ย
รู้ได้ไง
เพราะมันมีแง่งไงบางอันมัน ขอแตงโมหน่อยครับ
อ้า
<laughs> ฟิลดิเพจ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ปีนต้นไหนไปบ้างแล้วจำไม่ได้
ฮึบฮึบฮึบมองพยายามมอง ฮึบ ฮึบ ฮึบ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 โอ้ shit โอ้ fuck man อยู่ไหนกันอยู่หมองใดเด้อ
อยู่ในปาร์ตี้ฮอนดังกับไฟเยอะเธอช่วยจักจี้ฮอนดังกับไฟเยอะ เรามาเป็นผู้ชายฮอนดังกับไฟเยอะไฟเยอะไฟเยอะไฟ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 เยอะ
ใช่เหรอ
จ้า
<laughs> ลองไงเหรอ
ร้องงี้แหละ
โหต้นสูงสูงแต่ว่าเราก็ขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ เราจะเหลือแค่พวกต้นที่มันอย่างเงี้ยที่มันไม่มีเถาวัลย์ปีนขึ้นไปอ่ะเราจะไปดูยอดมันยังไงวะ
ก็ต้องปีนขึ้นไปแล้วไปดูยอดดิ
เหรอปีนอันไหน
เนี่ยปีนอันนี้ก็ได้เนี่ย
อันไหนอันนี้เหรอ
อันนี้แล้วก็ <gasps> โอ๊ยกระโดด
อันนี้แล้วกันนะ
กระโดดไม่ถึง
เฮ้ยอ๋อ
เอ้ยเธอเราเห็นปุ่มแล้ว
อ๋อเหรอไหน
ใช่
ตรงไหนวะ
นี่เธอปีนเธอไม่เธอมาปีนอันนี้เธอปีนตรงนี้ ลงมาก่อนลงมาก่อน <laughs> ลงมา
ให้ลง
<laughs> ลงมา
เธออยู่บนนี้ได้แหละ วันนี้ใช่ไหม ไหนวะ
รู้ได้ไง
ก็วันนี้อ่ะตอนนี้มันเป็นต้นเล็กต้นเดียวที่อยู่ตรงนี้อ่ะ
รู้ได้ไง ใช่เหรอ ใช่เล
มาเป็นบ้ามาเป็นบ้า
ยใช่เปล่าโอเค มาเป็นทำไมจะไม่เป็น
เชน
ไม่โง่หรอก
เออ นึกว่าโง่
อึ๊บโอ๊ย เจ็บจี๊ดถึงกระดองใจนี่ไง
โดนขวาง
ครับ
ห้ามนั่งห้ามนั่งห้ามนั่ง ห้ามนั่งกด ห้ามนั่งกด
ถอยกด
มันบอก ห้ามนั่งกดนะ
โอ๊ยแล้วจะกดยังไงวะ หามุมแบบ
เอ๊ะเรากดให้ นี่ได้แหละ
เราต้องกดเองอยู่ดีปะวะ โอเค
เออ
โห
เธอไอ้แท่งขาวๆเนี่ยมันคืออะไรเราอยากรู้เวลาไปทำ
ไม่รู้มันอยู่ใน 1.10 เอ้ยเราเจอปุ่ม
อ๋อคือมันไม่ได้อยู่ปกติใช่ปะ
เราเจอปุ่มพอกดแล้วมันเกิดอะไรขึ้น่
นี พอกดแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับ
อ้าว ปิด <laughs>
<laughs> เปิดสิ
ไม่เปิดปิดแล้วไม่เปิดแล้วด้วย
เปิด
ไม่เปิดเปิดทำไม
โอเคกันเธอหาเองเออโอเคแต้มนี้มีโอกาสชนะทั้งคู่ถ้าเธอหารูนั้นรูที่มันเปิดเจอก็คือจบ
เปิดทำไม
เธอก็เข้าไปแต่ถ้าเราหาปุ่มเจอก่อนเราก็รู้ใช่ไหมว่า
โอเคได้
ทางที่มันเปิดมันอยู่ไหน
ไม่
<laughs> เจอแล้ว
ไม่ต้องมาเลยขี้โกงอ่ะ
เธอก็ไปหาทางเปิดเอาสิก่อนเราอะเนี่ย
โคตรขี้โกงแล้วเราจะรู้ได้ไงเราไม่ได้เป็นคนเปิดอ่ะเราไม่เคยลงมาข้างล่างเลยอ่ะ
เธอลงไปก่อนเหรอ
เราจะรู้ได้ไงว่าทางไหนมันเปิดอ่ะ
อ้าวทำไมมันปิดอยู่อะ
โคตรแย่อะ
มันปิดอยู่อะทางมันปิดอยู่อะ
เฮ้ยเราเจอปุ่ม
ปุ่มอะไรไม่ปุ่ม
เปิดไหนต่อวะเนี่ย เปิดไหนต่อวะเนี่ยไม่รู้แล้วแต่เธอ เดี๋ยวนะ
เธอปุ่มมันต้องสับขึ้นหรือสับลง
เดี๋ยวนะอันนี้มันจะขึ้นข้างบน
แล้วขอเกมโหมดเสกอาหารได้ปะจะตายแล้ว
เฮ้ยนู่นไงปุ่มอยู่ตรงนู้นเรารู้แล้วเรารู้แล้ว
เธอเราเสกอาหารไม่เป็นไรใช่ปะ
ดาดาดำดาดำดาดำได้แหละ ดาดำดาดำดาดำตรงนี้แน่เลยตรงนี้แน่เลย <gasps> ขอให้ใช่ขอให้โดนขอให้ได้เย้ ได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
วู้ฮู้
ทางไหนอะ อ๋อเราเห็นเธอแดงๆตรงนู้น
อ้าวแล้วขึ้นยังไงอะ แสดงว่ามัน
ไหนไหนปุ่มไหนปุ่ม ไหนวะ
ปุ่มอยู่ฝั่งนู้นต้องเดินไปตามทางดีๆ
อ๋อนี่ <laughs> เรารู้วิธีผ่านแล้ว
เอ้ย
เรารู้วิธี เฮ้ยเอ้ยหล่น
เจอกันทางช้างเผือกนะจ๊ะ
เสียงดังออกทางขึ้นมันอยู่ไหนอะ
<laughs> นู่นตรงแท่งๆอ่ะขึ้นได้กระโดดขึ้นได้ อุ๊ย ทำไมมันมืดแปดด้านเนี่ยอ้าตก อุ๊ยยากอ่ะอุ๊ยยากมากมองไม่เห็นอ่ะต้องไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
โหไกลขนาดนั้นเลย ไปด้วย <coughs> ไปด้วยไปด้วย ไปไหนต่อไปทางไหนต่อ
ชิบหาย
ตานเมาส์ไปอยู่ตรงโน้นเออนั่นแหละ
เฮ้ย <laughs> นี่แน่ เชียร์แล้วเรามา
มีการไม่พอใจ เราเจอก่อนนะอย่าดิอย่าขี้โกง
มาชนแล้ว
โกง ไอ้ขี้โกง
ให้นำก่อนเลยเราจะไม่เขี่ยเธอตกเลยเธอโดดไปก่อนเลยอะ
โอ้
ทำไมทางนี้ทางมันไม่เหมือนกันที่เรามาวะ
มันคนละทางกันอะแต่ว่าทางนี้มันหาต่อไปไม่เจอแล้วอะอ๋อนี่ไงทางนี้
นำไปแล้วครับ
อ้าวตก <laughs> โอ๊ยเขาเป็นคนเจอห้องนี้ปุ่มมันคือของเขานะ
อะไรอะไรหรอ
ปุ่มมันคือของเขาไง
จ้าจ้ามาให้ได้ก็แล้วกัน
ได้
แล้วถ้าเราถึงก่อนนะเราจะได้อะไร
โอ๊ยตก ก็เธอก็ไม่ได้อะไรไง
โอ้ยตก
ถึงก่อนก็ไม่ได้อะไรไงเพราะเธอไม่เจอเขาเจอแล้ว <laughs> แต่เขาแค่กดไม่ได้แค่นั้นเอง <laughs> ยายชน
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนเราดิ
ยายชน
ให้ไปก่อนนะ
โอเค
ไปสิ
ไปแล้วนี่ไง ไล่เลยนังหนาฮะ อุ้ยทางนี้ขาดต้องกระโดด
เจงจะวิ่งทำไมอ่ะเจงจะโดดทำไมมันเดินได้
อ๋อ อ้าย เธอมาตามทางทำเราทำไมอ่ะเราไปทางอื่นดิ เลียนแบบอ่ะ
เออ
อ้าวเห็นไหม
เฮ้ยข้ามมาได้แล้วว่ะ
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิ มาเอาทางเขาไปได้ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เค ฮึบ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยมันกระโดดพลาดอ่ะมันกด2ครั้งมันก็กระโดดเลยอ่ะ ไม่รู้เคนจะผ่านเหรอ ไม่
เฮ้ย
ไม่แค่ไม่
เฮ้ย
โอ๊ย
ถึงแล้ว
<laughs>
ให้เราให้อาทีพีมา
ไม่เอา ยอมยอมยอม
เราให้เราให้เราให้
ยอมเพราะเราปากลัวไม่เก่ง
ถึง ไม่เอาเราให้เราไม่อยากโดนด่า
<laughs>
แต่ห้องเนี้ยเราเจอตั้งนานแล้วแหละ เราเจอก่อนตั้งแต่เธอกดสวิตช์อะเราก็รู้แล้วว่าอยู่ห้องนี้เออห้องเดียวกัน
ใช่เหรอ โอเคประโยคนี้จากน้องๆทางบ้านนะคะเขาบอกว่ายายมีขายหอยยายมอยขายหมีค่ะพูด
เหมือนเราเคยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะยังนะ
ยายมีไข่หอยยายมอยไข่หมี
ค่ะพูดไปค่ะ5ครั้งติดกัน
ยายมีไข่หอยยายมอยไข่หมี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 
<laughs> ได้ได้ไงวะ
ตุ้งเชตุ้งเชตุ้งตุ้งตุ้งเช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 
ตาตี่ตกต้นตาลตาตี่ตายใต้ต้นตาล
เอาตามตูดตาย
<laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีแค่ตาตี่ตกใต้ต้นตาลตาตี่ตายใต้ต้นตาล
ใช่ปะ ตาตีตกใต้ต้นตาลเหรอ
อืม
แน่ใจอ่านดี
เออตาตออีตีเมกตีไงตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาล
ๆตอนแรกบอกใต้ต้นตาล
ไม่ตายอ่ะใต้ต้นตาล
นี่คนงง
ตกต้นตาลเฉยๆใช
รอบสองก็ไม่ใช่ รอบสอง่ไม่ใช่
เขาพูดอย่างนี้
เด็กเด็กกอเทปดูเลยครับถ้าน้องๆดูอยู่กอเทปไปฟังเลยนะครับ
<laughs> ใช่พูดอย่างนี้จริงๆตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาล
แต่เราเคยดูมามันจะมีตาตีตายใต้ต้นตาล
ให้มัน
ไอ้ตาตีตกต้นตาลตายใต้ต้นตาลตอตำตูดตาย
โอ้ <laughs> ไม่เอางั้นเอาอย่างอื่นดีกว่า
อ้าว
<laughs> เธอไม่ได้พูดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเปลี่ยนเด้
อีเปลี่ยนดีกว่านะ นี่เธอต้องอันนี้เราบอกเลยว่า
ไหน
สะใจมาก
ไหนไหนอันไหนอันไหนไม่เห็นมีเลย
พูดว่า
ไหนไหน
ที่จังหวัดระนองระยองระยาได้มียักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กพอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดผักผัดผักผักผัดผักผัดจังหวัดระยองจังหวัดพอกินยักษ์ใหญ่ได้ยักษ์เล็กแล้วก็จะส่งทหารไทยมือมาฝึก
อันนี้ไหน ไอ้ ไอ้พูดไปคนเดียวเถอะ
ทหารแบกมือไปบอก
พูดไปคนเดียวเถอะ
แบกมาแบกไปอยากกินข้าวต้องกินข้าวพาดผักพัดจึงพาดผักผัดพ่อแม่บอกให้พี่น้องของคุณย่าพาปู่ไปหาทวดทวดลุงแม่ย่าของอยู่แล้วนองระยองระยาให้มาช่วย
เอาเลยครับก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ
<laughs> ยัง
ยังไงชอบกดไลค์ก็แชร์กัน
พูดก่อนดี
ใครจะไปพูดได้วะ
<laughs> ต่อเล่นเอาประโยคอื่นเอาประโยคอื่นเอาอันนี้แล้วกันนะคะ ยักษ์ไหลไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ไล่ยักษ์ใหญ่เออ
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กไม่ใช่เหรอ
ก็ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กไงพูดดิ
ไอ้กี้พูดยักษ์ไหลอะ
พูดเลยเธอพูดเธอไม่ต้องยุ่งกับเรา
พูดช้าๆด้วยนะ ยักษ์ไหล
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่อืม
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
<laughs> รักเย็ก <laughs> เร็ว
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ตักตักตักปกเพก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาดีๆ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ลัก
รักไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยเธอเดี๋ยวนะมันเป็นลายหน้า creeper เหรอ
ใช่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่แบบ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์ ยักษ์ ยักษ์ยักษ์คิ้ว
<laughs>
ยักษ์ไหลยักษ์ไหล
ยักษ์ใหญ่ มันรักลงรักไหลเลยล่ะ <laughs>
ยักษ์ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
รักใหญ่รักอะไรใหญ่มากเลยอ่ะ
รักฉันมันใหญ่มาก
<laughs> ไม่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเล็กเย็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เย็กเย็กอีกแล้ว ยักษ์ไหลไล่ยักษ์อย่าพูดดิ
รักเย็ก <laughs> รักเย็กรักเย็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ได้ยักษ์ได้
<laughs> ให้ยอมให้ยอมให้ยอมได้ยอมไหม
ยักษ์ไหล ไม่ยอมยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักเย็ก
ยักษ์ไหลไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่อีกแล้วยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
รักเย็ก
ยักษ์ ยักษ์ไหลไล่
<laughs> ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่เฮ้ยไม่ใช่ดิยักษ์ใหญ่อะไรยักษ์เล็ก ยักษ์
คือเราจะให้พูดสามประโยคใช่ไหมแต่ว่าเราจะให้ยอมแพ้ได้ประโยคหนึ่งอะโอเคปะคือให้ผ่านสองประโยค
ยักษ์ไหล ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
มันไม่ได้ก็ยอมเถอะ
ไม่เอาไม่เป็นคนไม่ยอมแพ้
ไม่น่าจะได้อะดูไม่น่าจะได้
ยักษ์ใหญ่
งั้นพูดกันถึงเช้าพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่เออเชี่ยพอเหอะ
ยักษ์ใหญ่เออพอก็พอยอมก็ยอมไม่เป็นไรอีกอันนึงต้องพูดได้ไง ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
โอ้โหมันต่างกันใช่ไหม ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
อ่า ใช่
ลิงใหญ่โอ้โหเราว่าอันเมื่อกี้ง่ายกว่านะ
<laughs> ลองดูลองดู
ลิงใหญ่ยกลำไย ลิงใหญ่ยกลำไยลำไร ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่ลิงใหญ่ยกลำไยยิก ลิงใหญ่ยกลำไยลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่เอาอันเก่าดีกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก ไล่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ลำลักยักษ์ทักพัก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ไล่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์เล็กขโมยน้อยเลย ยักษ์ไหลยักษ์ไหล ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
ยักษ์เย็ก <laughs>
ลักยักษ์ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
โอเคโอเคเอางั้นเอาประโยคที่เราคุ้นชินกันนะคะนั่นคือกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันอะถ้าได้นี่ก็คือจบเลย
หัวร้อน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเหรอ
อืม ใช่ใช่
โอเค กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือก กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันติดเผือก
หัวร้อน ไม่ใช่ติดเผือก <laughs> ติดเผือกอะ
กินมัน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกิน ไม่ได้กินงันกินงันกินมันติดเผือก กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำดินกินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟัน
อืม
ได้ไหมโอเค
ได้ได้
กินงันกินงันเอ้ยเอาใหม่
เหลืออีกสี่รอบอ่ะให้เหลืออีกสี่รอบ
กินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันกินเอ๊ะกินมันกินเผือกอะไร
อ่ะ
กินมันติดเผือกเอ๊ะกิน
ติดเหงือก
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน กินมันติดเผือกเอ้ยกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเผือกติดทั้งเผือก กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันติดทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ไม่รู้ฟังไม่เข้าใจเมื่อกี้การกินเหงือกติดเปลือกติดเปลือกติดมัน <laughs> โอเคถือว่าผ่านแล้วกันนะคะนะโอ้โหถือว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าพี่พีเขาแบบหัวร้อนแล้วก็แบบพูดไม่ได้นะทุกทีแบบทุกประโยคที่พี่ขวัญพูดมาแบบเขาพูดได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมอะ ลองพูดดิลองพูดดิ ลองพูดดิ ลองพูดดิ
ให้เราลองพูดเหรอ
เอาไอ้เนี่ยยักษ์เล็กโยกำไรเล็กเทียน
ยักษ์ <laughs>
โคตรยากเลย
เดี๋ยวหาประโยคมา
ห้ามอ่านดิห้ามอ่านดิ
<laughs> อะไรนะลิงใหญ่ยกกำไลเย็ก
เห็นปะเห็นปะแค่อันแรกยังผิดเลย ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กเนี่ยไม่โคตรยากเลยใครพูดได้ลองถ่ายคลิปตัวเองแล้วมาเมนในคอมเมนต์โพสพี่นะครับ
ลิงใหญ่ยกกำไลเย็กเอ้ยลิงใหญ่ยก
พี่อยากรู้จะมีใครได้ไหม เออ
ลิงใหญ่ยกลิงใหญ่ยกลำไรเล็กลิงเล็กยกลำไรใหญ่ลิงใหญ่ยกลำไรเล็กลิงเล็กยกลำไรใหญ่
เอาเยะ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 
อะไรไงเอาไง
เรามีกิจกรรมให้น้องๆที่ดูคลิปนี้
อ่ะฮะ
ถ้าใครพูดไอ้ประโยคเมื่อกี้ได้เนี่ยลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่เนี่ยติดกันเร็วๆเลยนะ5รอบได้อัดคลิปมาแล้วมาเม้นในโพสต์ที่พี่
อืม อืม
แชร์คลิปเนี้ย
แชร์คลิปอือฮึ
ในเพจเอาไปเลย
อืม
stand รูปพี่ที่โชว์ในคลิป live stream ที่จะเอามาแจก top donate เอาไปเลยให้อันนึง
ว้าว
ส่งฟรีด้วยไม่คิดตังค์
ว้า
ทำมา
ว
น้องจะไปอัดกี่ take ก็แล้วแต่น้องแต่ส่งมา
<laughs>
ถ้ามีหลายคนเดี๋ยวพี่สุ่มโอเค
โอเค
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่พีกับขวัญด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม
ครับผม
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายวู้